สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพามาเดินเล่นชิลๆกันนะคะ แอดมินอยู่กันที่มิอุระนะคะ สถานที่ที่จะพาไปนี้นะคะ แอดมินไม่ได้ถามสามีนะคะว่าจะพาไปที่ไหน แล้วก็ตัวเองก็ขี้เกียจถามด้วยนะคะ ปักหนัก ก็เลยเดินตามนางไปนะคะ ยังไม่รู้เลยนะคะว่าจะไปยังไง แล้วก็สถานที่จะเป็นแบบไหน ครั้งนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวค่ะ ก่อนหน้านี้ก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยแอดมินถามว่าเราจะไปที่ที่ลำบากไหม เดินลำบากไหมนะ อ่ะ สามีก็บอกว่าไม่นะ ไม่ลำบาก แอดมินก็เลยอ่ะโอเค ใส่รองเท้าแตะสวยๆมา รองเท้าแตะแบบผู้หญิงนะคะ ที่พื้นบางๆนะ อ่ะ พอเริ่มมาไกลเข้าเดินเข้ามาในป่าปุ๊บ แอดมินเริ่มเห็นโขดหินแบบนี้ก็เริ่มคิดในใจว่า ไม่ลำบากแน่นะวิ <laughs> ทางมันยังเรียบอยู่นะ เราก็เดินไป เราจะยังไม่โวยวาย เราจะยังไม่กระโตกกระตาก เราไปก่อน เราอย่าเป็นผู้หญิงโวยวายก่อน เราต้องดูก่อน เขาอาจจะพาไปที่สวยๆ นั่งคาเฟ่ฉ่ำๆนะ อ้าว เดินเข้าไป นี่ยังกับทางก่อสร้างนะ เข้ามานี่ ถ้ามาตอนคืนคือเปลี่ยวเลยนะคะ เปลี่ยวแล้วเปลี่ยวเลยนะคะ มันเป็นเหมือนทางที่เขากำลังก่อสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เดินกันเข้ามาค่ะ ลุ้นไปกับแอดมินพร้อมๆกันนะคะ มาค่ะ ทำเรื่องมีหินนิดหน่อยอะ ไม่เป็นไร ยังพอเดินได้อยู่ ยังไม่สะเทือนเท่าไหร่ ยังไม่สะเทือนเท้าเท่าไหร่นะคะ กับรองเท้าสวยๆนะคะ แอดมินก็คิดว่าถ้า บอกว่าเดินมาลำบากเราจะได้เอารองเท้าที่มันสามารถปีนป่ายได้ง่ายๆ หรือรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าอะไรที่มันแบบทนกว่านี้นะคะ มา อุ๊ย มาทางนี้เหรอ ไม่ใช่นะ มาผิดทาง เดินกลับออกไปใหม่ จะบ้าตาย อ่ะไปค่ะ ไปกันต่อนะ ไป ไหน ไปทางไหนจ๊ะ ดูสิ ว่าจะพาฉันไปขึ้นทางไหน มีไม้กงไม้กั้นไปหมด ทางไหนที่จะต้องให้ฉันได้เดินขึ้นไป และอยากจะรู้จริงๆว่าวิวมันสวยไหม มันคุ้มไหมกับที่ฉันจะต้องเดินอย่างนี้นะ อ่ะไปจ้ะ เดิน เห็นไหมคะรองเท้า น่ะ และดูรองเท้าของสามีนะคะ เดินสบาย แม่ เดินไปค่ะ เดินไป เดี๋ยวก็ถึงแล้วค่ะ นู่นเจอละ เจอละ เจอรถหนึ่งคันนะ แล้วก็ซ้ายมือน่าจะเป็นเหมือนโรงแรมกำลังก่อสร้างหรือโรงแรมร้างสักอย่างหนึ่ง ไม่แน่ใจ แต่ไอ้มิก็หาทางไม่เจอเลยว่า แล้วฉันจะต้องลงไปยังไงจ๊ะเนี่ย ยังไงเอ่ย เห็นไหมมีแต่พงหญ้า ยังไงนะ เอ ดูสิดูสิ มาละใกล้มาละนะ ยังกับพื้นที่ private นะคะ เหมือนกับพื้นที่แบบห้ามเข้านะคะ เราเดินกันไป เดินกันต่อไปนะ ลงยังไง ลงยังไง อ่ะไหนดูสิ เดินลงไปให้ดูสิอ่ะ ทางนี้แน่นอน แอดมินคิดว่าทางนี้แน่นอน แล้วก็ใช่จริงๆค่ะ ลงทางนั้นนะคะ แอดมินนี่กัดฟันกรอดกรอดกรอดเลยนะคะ อยากจะทึ้งหัวนะคะ หมั่นเขี้ยว มาซะ เธอก็ต้องจับฉันจ้ะเธอ แม่ ลงเหมือนฉันฟ้ามแน่นอนจ้ะ ถ้าเธอไม่จับฉันอะ นี่ค่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ จะพาฉันไปที่ไหน โอ้ยยังมีคน โอ้ยใจชื้นขึ้นมาหน่อย ยังมีคนนะคะ มาเล่นนงเล่นน้ำดูแล้วน่าจะมาแบบแคมปิ้งที่นี่มีแมงกะพรุนไฟด้วยนะ แมงกะพรุน Blue Bottle Jellyfish นะคะ เป็นแมงกะพรุนเรือรบโปรตุเกสนะ เขาเตือนว่าห้ามแตะต้องโดยเด็ดขาดนะคะ ถึงแม้ว่าจะตุยไปแล้วก็ยังมีพิษร้ายแรงนะ แถวนี้มีป้ายเตือนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอแล้วอย่าเข้าไปเล่นเด็ดขาดนะคะ มากันเลย มา ใกล้ละ ใกล้หมดความอดทน <laughs> ไม่ใช่ ถึงแล้วนะคะ ที่นี่นะคะ เรียกว่า Moroiso นะคะ อยู่ที่ มิระนะคะ หรือว่า Misakimachi นะคะ ก็จะเป็นหินแนวชั้นแบบนี้นะคะ นี่ส่วนใหญ่น่าจะมาแคมปิ้งกันนะคะ แล้วก็ มา ตกปลากันนะคะ ทางซ้ายมือจะมีคนตกปลานะคะ ตรงนี้เยอะๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นหินที่เดินง่ายนะ เล่าให้ฟังนิดนึงว่า Moroiso เนี่ยเป็นอ่าวในคาบสมุทรมิอุระนะคะ เคยเป็นแนวชายฝั่งมาก่อน แต่ว่าถูกยกขึ้นมาเป็นผิวดินในปัจจุบัน จึงจะเห็นเป็นชั้นดินแบบนี้นะคะ ชั้นหินแบบนี้ แล้วก็ เคยเป็นทะเลที่สูงขึ้นมาก่อน จะเห็นได้จากรอยทะเลเก่าแล้วก็พวกฟอสซิลนะคะ ชนิดหินที่เจอหลักๆที่เนี่ยคือโคลนหินกับทรายตะกอนผสมเถ้าภูเขาไฟ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมทรายถึงมีลักษณะสีดำนะคะ ทะเลเก่านะคะจะเห็นเป็นขั้นบันไดเลย เป็นขั้นๆๆๆๆเลยนะคะ แสดงให้เห็นว่าระดับน้ำทะเลสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างสูงนะ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คลื่นจะไม่แรงเท่าอิโนโบซากิในคลิปก่อนๆที่แอดมินเคยพาไปที่จิบะนะคะ และน้ำก็ใสวิ่งเลย จริงๆแล้วว่าทะเลที่ญี่ปุ่นเห็นไหมคะ นี่ชั้นทะเลนะเนี่ย ชั้นทะเลเก่า จริงๆแล้วอะชายหาดที่ญี่ปุ่นมันจะมีลักษณะสีดำ แถวบ้านแอดมินนะ เพราะว่ามันเคยแบบผสมขี้เถ้ามาก่อนด้วย แล้วก็ เหมือนบ้านเขาจะไม่มีโครัล เหมือนพวกปะการังนะ เท่าที่ถามสามีมาก็จะ ทรายก็จะเป็นสีแบบไม่สวยเหมือนบ้านเรา ทำให้ดูเหมือนแบบชายหาดมันดูสกปรกอะ แต่จริงๆแล้วมันก็สะอาดนะ มันเป็นที่สีของทราย มันจะไม่เหมือนบ้านเราที่เป็นทรายขาวทะเลสวยเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นชั้นหินแบบนี้ ซึ่งเห็นว่า เมื่อก่อนน้ำทะเลมันขึ้นสูงมากจริงๆ นี่ค่ะ ให้เห็นเป็นดงเป็นดิน เห็นชัดไหม หรือว่า มึนหัวไหมกับคลิปนี้ ถ้ามึนหัวแจ้งแอดมินได้นะ แอดมินจะได้ปรับปรุงนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ สวยนะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดิน แสงแดดมันจะกระทบกับพวกหินสีพวกนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะเป็นสีส้มๆทองๆ สวยมาก แล้วก็เดินไปที่ลานจอดรถค่ะ มาอีก นี่ยังไม่ลำบากเท่าเมื่อกี้นะ ก็ยังโอเคอยู่ ยังมีทางให้เดินอยู่ ก็จะเป็นอีกฟากหนึ่งนะคะ มันไม่สามารถเชื่อมกันได้เลยต้องเดินมาอีกฟากหนึ่งนี่ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยนะ มาถ่ายพวก Pre-wedding อย่างเงี้ย คนไม่เยอะด้วย แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากด้วยค่ะ เดินง่ายอยู่ หินไม่กระรอกกระแรกอะ <laughs> เข้าใจปะ หินมันไม่โคโยกเยก เออ นั่นแหละ เดินง่ายอยู่ค่ะ แล้วก็น้ำใส ส่วนเขาจะพาเด็กมาเล่นน้ำตรงบริเวณนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ลึกนะ นี่ เป็นสถานที่ที่ชิลๆ มานั่งจีบกันได้นะ คนไม่พลุกพล่านไม่เยอะด้วย แล้วก็แอดมินคิดว่ามันก็คงเป็นอีก unseen หนึ่งที่น่าจะมานะ ใครมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็อยากลองในที่ที่มันไม่ได้ popular มากๆ อะไรอย่างเงี้ย ลองมาดูนะ มันยังมีอีกหลายที่เลยที่แบบสวยๆ นะคะ ในญี่ปุ่น ทะเลญี่ปุ่นสวยๆ นะ เยอะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องค้นหากันนิดนึง แอดมินจะพาไปค้นหากันเองนะคะ <laughs> ยังไงแอดมินไปกันก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ชมกันมาจนถึงจบวิดีโอ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ